จบ Pharmacy School ที่เทนเนสซีแล้วก็ได้ทำงานกับ retail ยักษ์แห่งหนึ่ง เขาเริ่มจ่ายให้ประมาณชั่วโมงละ 61 เหรียญ6 38 ประมาณใช่ค่ะ
1,800
ก็
โอ้สูงมาก
ใช้ได้ค่ะ คือเป็นอาชีพที่ดูแลตัวเองได้ค่ะ เติบโตที่สกลนครแล้วก็ได้สอบเข้าคณะแพทยศาสตร์ได้ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เรียนได้ปีหนึ่งแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ มาจากเมืองไทยตอนอายุ19 ค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่เทนเนสซีเพื่อเข้าโรงเรียนเรียนหนังสือจบ college จบ Pharmacy School ที่เทนเนสซีแล้วก็ได้ทำงานกับ retail ยักษ์แห่งหนึ่ง แล้วเราก็ย้ายมาอยู่ที่พอร์ตแลนด์ค่ะ การเรียน Pharmacist ที่นี่จะใช้เวลาประมาณ 8 ปีค่ะ เราเรียนปริญญาตรี 4 ปีทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วเราก็ไปสอบเพื่อเข้าเรียนต่อ Pharmacy อีกประมาณ 4 ปีถ้าแล้วเราก็เรียนจบเป็น Pharmacist ได้ 8 ปีคือที่นี่เขาคิดเป็น doctoral pharmacist ค่ะ ก็คือเป็น เทียบเท่าเป็นปริญญาเอกของทั่วไปได้เลยค่ะ แต่เป็นในปริญญาเอกในสาขาเภสัชศาสตร์อะค่ะ ก็คืออย่างที่เมืองไทยเขาเรียนแค่
อืม
6 ปี
แล้วพอจบแล้วเนี่ยการเข้าทำงาน จะเข้าไปในตำแหน่งอะไรแล้วชั่วโมงละเท่าไหร่
ก็ตอนที่เริ่มเข้าเมื่อปี 2014 นะคะ ก็เข้าไปในตำแหน่ง staff pharmacist เลย เราก็คือทำทุกอย่างได้เหมือนคนทั่วๆไปเลยค่ะ มันเขาเริ่มจ่ายให้ประมาณชั่วโมงละ 61 เหรียญ6 38 ประมาณใช่ค่ะ
1,800
ก็
โอ้สูงมาก
ใช้ได้ค่ะ คือเป็นอาชีพที่ใช้ได้เลย ดูแลตัวเองได้ค่ะ ตอนนี้ 10 กว่าปีผ่านมาก็ชั่วโมงละ 73 แล้วค่ะ ตอนนี้ที่เขาให้
โอ้ขึ้นไปอีก 7 3 21 2,000 ชั่วโมงละ 2,000 บาท
ประมาณ 10 ใช่ค่ะ
แล้วโรงเรียนที่ไหนที่ดังที่สุดในอเมริกาที่ด้านเนี้ยครับ
โอ้ด้านนี้ก็จะเป็นพวกมหาลัยแพทย์ทั้งหลายค่ะ อย่างจอห์นฮอปกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้ก็จะดังมากๆ University of Maryland ก็ดังค่ะคือเยอะมาก
โอ้ แล้ว ของคุณแพรนี่จบจากที่ไหนมานะครับ
University of Tennessee ค่ะ ก็ต้องอยากให้ฝึกภาษาให้ดีค่ะ เพราะการเป็น pharmacy นี้เรา pharmacist เนี่ยแบบเราจะต้องใช้ภาษาในการสื่อสารเยอะ แล้วก็ในการเรียนค่ะ ก็คือปูพื้นฐานภาษาอังกฤษให้แข็งแรงค่ะ แล้วก็เรียนทางด้าน chemistry biology พวก science ให้แน่น ๆ ค่ะ เพราะว่าทักษะตรงนี้เราใช้เยอะ แล้วก็ ทักษะทางเลขการคำนวณนี้เราก็ใช้เยอะค่ะค่ะก็อยากให้ทุกคนมีความฝันนะคะ คือถ้าเราตั้งความฝันไว้เราจะมีเป้าหมายอะค่ะ อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้ ต้องคิดว่าเราทำได้ก่อนแล้วก็เดินตามรอยนั้นตามฝันนั้นเราทำได้แน่นอน